ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ออกมาอาละวาดทำลายรถยนต์ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านเส้นทางซ้ายเขาใหญ่ปราจีนบุรีในช่วงที่ผ่านมาบ่อยครั้งนะคะก็ทำให้กรมอุทยานแห่งชาติต้องออกมาตรการจัดระเบียบเวลาการขึ้นลงของรถยนต์เพื่อลดความเสี่ยงในการเผชิญหน้าระหว่างช้างกับคนติดตามจากรายงาน
มันขวางอยู่ ดูเนี่ยมันเกเรมันนั่งทับเขาเลยอ่ะ
ทับบนรถเลยเหรอ
อ่า
คือถ้าเป็นช้างป่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้มันโดยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
อย่าขึ้นมาดิเห็นไหมรถเขาให้จอดนิ่งๆ
อ่า
อย่าขึ้นอันนี้ เว้ยเว้ยเว้ย
เออ
มาตรการจัดระเบียบเวลาการขึ้นลงของรถยนต์ภายในเขตอุทยานแห่งชาติถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเป็นลำดับต้นๆเพื่อลดความเสี่ยงในการเผชิญหน้าระหว่างช้างป่ากับคนหลังเกิดเหตุช้างป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ออกมาอาละวาดทำลายรถยนต์ของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านเส้นทางถนนหมายเลข 3077 สายเขาใหญ่ปราจีนบุรีบ่อยครั้ง จากการสำรวจเบื้องต้นคาดว่าประชากรช้างป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 300 เชือกและมักจะเดินวนเวียนออกมาหาอาหารกินมากที่สุดในช่วงเวลากลางคืนซึ่งก่อนหน้านี้ทางอุทยานได้ออกมาตรการแก้ปัญหาด้วยการปิดด่านไม่อนุญาตให้รถยนต์สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าของทุกวันเพื่อให้ช้างและสัตว์ป่าอื่นๆสามารถออกมาหาอาหารกินได้โดยไม่ถูกรบกวนแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาหรือไม่
ในเบื้องต้นที่เราออกกฎกติกาหรือว่าในทางปฏิบัติก็คือว่าเราปิดด่านทางขึ้น ตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงเช้า นั่นหมายถึงเป็นเวลาที่สัตว์ป่าออกหากินและว่าใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเสรีไม่ต้องคำนึงถึง ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ รวมถึงช้างด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ว่าเรา ปิดเส้นทางตรงนี้ไม่ให้นักท่องเที่ยวผ่านเนี่ยตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงเช้านะครับก็เป็นมาตรการหนึ่งที่เราจัดการดูแลอยู่นั่นหมายถึงว่าให้สัตว์ป่าเขาอยู่กันอย่างเสรีนะครับเพื่อไม่ให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าช้างเนี่ยนำมาปะปนกันนะครับในส่วนนี้ก็เป็นมาตรการที่เราจัดการอยู่เพื่อดูแลทั้งช้างทั้งคนนะครับในพื้นที่
สำหรับจุดที่พบช้างป่าเดินถนนสายเขาใหญ่ปราจีนบุรีเป็นประจำแทบทุกวันอยู่ในโซนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ 29 ถึง 30 และในโซนจังหวัดปราจีนบุรีบริเวณใกล้น้ำตกเหวนรกซึ่งล่าสุดทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้เพิ่มมาตรการดูแลสัตว์ป่าและนักท่องเที่ยวโดยตั้งป้อมยามชั่วคราวบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 32 และหลักกิโลเมตรที่ 35 นอกจากนี้ยังเตรียมติดตั้งป้ายเตือนในจุดเสี่ยงเพิ่มเติม ควบคู่กับการประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว เพิ่มความระมัดระวัง และจัดส่งสายตรวจชุดเคลื่อนที่เร็ว ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์จำนวน 2 ชุด ชุดละ 4 คน คอยออกตรวจลาดตระเวน ดูแลรถยนต์ที่วิ่งในเส้นทางดังกล่าวตลอด 24 ชั่วโมง ปัญหาการกระทบกระทั่งระหว่างคนกับช้างป่า เกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง โดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งในช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน จะมีผู้คนเดินทางไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก จนทำให้ช้างเกิดความเครียด และออกมาทำลายทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหา เพื่อลดความเสี่ยงและการเผชิญหน้าระหว่างช้างกับคน ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว NBT